กราบสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มและเอทุกทุกคนนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้นะครับผม ประจำวันที่สองนะครับสองตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเฮาก็สิมาเปิดแบงค์ว่าแม่ลูกให้พ่อแม่พี่น้องนะครับแบบลดราคาให้อีกนะครับผม เขาเรื่องอะไรนะครับนี่เป็นว่าแม่ลูกเมียนะครับผมแม่ลูกเมีย แม่สูงร้อยสี่สิบห้านะครับลูกบ่เกินตัวที่สองนะครับผมเปิงใจลูกสีแดงแดงดีนะครับเอาไงแดงดีแห้ง อ่า นะครับ เล่มหญ้าก็เก่งนะครับแม่เพิ่น ลูกสาวก็เก่งนะครับเล่มหญ้าเก่งเหมือนกัน แม่ร้อยสี่ห้านะครับ ได้สูงมากแล้วนะครับได้สูงมากแล้ว มักพอได้เตรียมเอาไว้จะใส่ได้เลยนะครับผมเตรียมไว้ใส่ได้เลย อ่าได้ลูกมาได้สูงแท้แน่นอนนะครับ ความสูงแม่มากก่อนแล้ว ผมเนี่ยไปสองหมื่นห้าพันนะครับผม สองหมื่นห้าพันพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับผมศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับผมพิกัดขอกเข้าตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สีไก่สีไก่ยังไงก็ โทรมาเว้ากันได้นะครับ ไก่ก็สองร้อยโลเขาก็ส่งได้หมดทุกหม่องแหละครับผมทั่วไทยนะครับ มาแต่ว่ามากน้ำกันนะครับเปิดคอกถ่าได้เลยนะครับผมงัวเฮาเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำจักบาทนะครับผมพ่อพี่น้องท่านใด สนใจก็เปิดคอกถ่าได้เลยนะครับ ซื้องัวแบบสบายใจซื้อจากฟาร์มเฮาครับผมส่งความหมองฮอดคอกลงคอกปลอดภัยเทียเดียวจังจ่ายเงินนะครับ เบิ่งนมเบิ่งหยังปานงัวลูกแรกนะครับผมปานงัวลูกแรก อ่า นี่ลูกสาวแดงๆนะครับบ่มีแดดซื้อครับขันมีแดดนี่แดงแป๊ดเลยนะครับผม สองหมื่นห้าพันเท่านั้นนะครับห้องประกันตำนี้ให้พร้อมนะครับผมค่าทกค่าถอนส่วงสุดหางดอกนะครับประกันตำนี้ให้ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับผมโทรมาบอกกันได้ ปรึกษากันดีๆครับคนสีซื้อผู้สีซื้อผู้สีเลี้ยงให้มักน้ำกันนะครับ อย่าให้มีปัญหากันนะครับผมพอห้องบ่ได้เอามาจำน้ำจากบาทนะครับ งัวขึ้นรถขึ้นล่าไปแล้วไม่อยากให้เปลี่ยนใจนะครับผมมันเกิดความเสียหายนะครับ เดี๋ยวสิจูงยางให้เบิ้งนะครับผมให้เบิ้ง ในหลายมุมของเพิ่นนะครับผม ไปลูกมา อ่ะยางมา ไปไป นี่ครับ งัวทรงใหญ่ทรงยาวนะครับยืนบ่ค่อยเป็นบันไดนะครับยืนบ่ค่อยงามบันไดเสือ นี่นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับสองหมื่นห้าพันเท่านั้นนะครับผมสองหมื่นห้าพัน เอาไปว่าผิดหวังแน่นอนครับงัวราคานี่เต็มขึ้นมานี่เป็น งัวราคาเกือบสามหมื่นหมดแล้วครับว่ากับสามหมื่นกว่านะครับมันเต็มมากนะครับ มันหังบ่เต็มมาซื้อมาลงลูกเบิดนะครับผมเพิ่นเลี้ยงลูกหญ้าบ่ฮอด ตามราคาครับผมสมราคาเพิ่นนะครับสองหมื่นห้าพัน บ่ผิดหวังแน่นอนได้แม่ได้แม่โค้งใหญ่ๆไปนะครับ ผู้ใดหญ้าหลายมือน้ำดีๆเอาไปขุนเอานะครับเบิ่งน้ำลึงลูกครับ น้ำลึงลูกดีนะครับผม แดงดีพร้อมนะครับ มางานโทรมาครับมากันโทรมาศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มา เปิดแบงค์พ่อพี่น้องซ้ำนี่นะครับผมฝากพิจารณานะครับฝากพิจารณาไว้นำ งัวบ่ได้ขายงัวราคาแพงหยังนะครับถึกๆเลยงัวโค้งใหญ่ๆสูงๆนี่ โดนๆได้มาเทียหนึ่งแต่เข้ากับมาขายราคาซ้ำๆเก่าเฮานะครับ บ่ได้เปิดแพงเปิดสูงหยังนะครับจับต้องได้ง่ายเบิ้งลูกครับพุ่นนะ อ่า สำหรับวันนี้ก็มาเปิดแบงค์พ่อพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับผม มากันกับโทรมาบอกกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ